เช้าวันอาทิตย์ที่ สิบสอง กันยายน เวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีตามเวลาท้องถิ่น สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเสด็จโดยเครื่องบินพระที่นั่งถึงกรุงบูดาเปสต์ โอกาสเสด็จเยือนสัตบุรุษนอกประเทศครั้งที่ สามสิบสี่ ณ ประเทศฮังการีและสโลวาเกีย ซึ่งไฮไลท์ของการเสด็จเยือนฮังการีครั้งนี้อยู่ที่มิสซาปิดมหกรรมชุมนุมศีลมหาสนิทนานาชาติครั้งที่ ห้าสิบสอง โดยหลังการต้อนรับอย่างเป็นทางการ พระองค์จะทรงพบปะกับบรรดาบิชอปของประเทศและผู้แทนสภาสังคายนาสากล รวมถึงชุมชนชาวยิวบางชุมชนด้วย ส่วนในช่วงบ่ายพระองค์จะทรงเป็นประธานในมิสซาปิดมหกรรมชุมนุมศีลมหาสนิทนานาชาติครั้งที่ ห้าสิบสอง ก่อนเสด็จต่อไปยังกรุงบาติสลาวาประเทศสโลวาเกีย ทันทีที่เสด็จถึงพระองค์ทรงพบปะประธานาธิบดีและนายกรัฐมนตรีของฮังการีณพิพิธภัณฑ์วิจิตรศิลป์ โอกาสนี้ทรงหารือเป็นการส่วนพระองค์เกี่ยวกับบทบาทของพระศาสนจักรในฮังการี การปกป้องสิ่งแวดล้อม และการส่งเสริมชีวิตครอบครัว จากนั้นพระองค์ทรงพบปะผู้แทนสภาสังคายนาสากลและผู้แทนชุมชนชาวยิวบางแห่งในกรุงบูดาเปสต์ ทรงบอกพวกเขาให้พินิจพิเคราะห์ถึงอดีต เพื่อจะได้กลับกลายเป็นรากเหง้าของความเป็นหนึ่งเดียวกัน และจะทำให้โลกของเราเบ่งบาน ต่อมาเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที พระองค์เสด็จเป็นประธานในมิสซาปิดมหกรรมชุมนุมศีลมหาสนิทนานาชาติครั้งที่ ห้าสิบสอง ณ จัตุรัสวีรบุรุษแห่งฮังการี ซึ่งการชุมนุมนี้จัดให้มีขึ้นตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยในบทเทศน์พระองค์ทรงแบ่งปันว่า การชุมนุมศีลมหาสนิทนานาชาติครั้งนี้ถือเป็นจุดสิ้นสุดของการเดินทางครั้งหนึ่ง แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นมันคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางอีกครั้งหนึ่งด้วยเช่นกัน นอกจากนี้พระองค์ยังทรงเน้นย้ำอีกครั้งด้วยว่าการเดินตามหลังพระเยซูเจ้านั้นหมายถึงการมองไปข้างหน้าอยู่เสมอ ยินดีรับพระหรรษทานในช่วงเวลาที่เหมาะสม และในแต่ละวันก็จะถูกท้าทายด้วยคำถามที่พระเจ้าตรัสถามเราผู้เป็นศิษย์ของพระองค์ว่า แล้วท่านล่ะท่านว่าเราเป็นใคร
Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen.
จากนั้นเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีพระองค์เสด็จต่อไปยังกรุงบาติสลาวาเมืองหลวงของสโลวาเกียเพื่อปฏิบัติพระภารกิจของพระองค์ต่อไป โดยที่นั่นพระองค์จะทรงพบปะกับผู้แทนสภาสังคายนาสากลและบรรดาสมาชิกคณะเยสุอิตณบ้านพักพระสมณทูตในกรุงบาติสลาวา สำหรับการเสด็จเยือนฮังการีและสโลวาเกียครั้งนี้ถือได้ว่าเป็นการจาริกที่มีถึงสี่มิติด้วยกัน คือหนึ่งมิติทางด้านจิตวิญญาณซึ่งมีศูนย์กลางอยู่ที่ศีลมหาสนิท สอง มิติด้านประชาคมโลกเมื่อทรงพบปะกับผู้นำพระศาสนาจักรอื่นๆและเมื่อนึกถึงมรดกตกทอดของคริสตชนที่ใช้ร่วมกันในฮังการีและสโลวาเกียอันเชื่อมโยงกับนักบุญซิริลและเมโทดิอุสผู้ประกาศข่าวดีแก่ชนชาติเหล่านี้ สาม มิติระหว่างศาสนาที่แสดงให้เห็นด้วยการพบปะกับผู้นำชุมชนชาวยิวในเมืองหลวงทั้งสองแห่ง และ สี่ มิติด้านผู้แพร่ธรรมที่สมเด็จพระสันตะปาปาจะทรงปลุกการเป็นประจักษ์พยานแห่งความเชื่ออย่างหาญกล้าและการเป็นมรณสักขีของชาวฮังการีและสโลวักผู้ซึ่งถูกกดขี่ข่มเหงภายใต้ระบอบเผด็จการของศตวรรษที่ยี่สิบ